สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักถั่วคิดอยากตำบักถั่วพี่น้องจ้า ตำบักถั่วเม็ดสะตอ ถือโครงไก่ หิวข้าวมื้อนี้ ปั่นกินข้าวมาแล้ว ก็เลยเอาขนมจีนมาแทน เอ่อสบู่รอบนี้ใกล้เบิดแล้วเด้อพี่น้องจ๋า จะเข้าอีกเที่ยก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวของเขาจะแจ้งนะคะสบู่ ขายดีคัก ขายจนโรงงานเขาผลิตนำบ่ทัน อืม สบู่นี่เหลือบ่ถึงร้อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไผทันก็คือทันเด้อสบู่ตัวนี้ มาอีกรอบหน้าก็เดี๋ยวแจ้งมื้อเพราะว่ายังยังฮู้มื้อบ่แน่นอนถ้าของมาจะแจ้งหน้าเพจเด้อพี่น้อง ส่วนมื้อนี้ที่พี่น้องจะสั่งคือสบู่เหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยก้อนเด้อแต่ว่าเป็นครีมเซรั่มกันแดดนี่มีเด้อจ้ะ ชุดใหญ่ ชุดน้อยสนใจชุดใดก็ทักเข้ามาพี่น้องจ้ามีเก็บปลายทางเด้อพี่น้อง มันได้ขายดีย้อนมีเก็บปลายทางนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็สะดวกความ เดี๋ยวลงสบู่ไป สองพัน ก้อนบางรอบวันที่สิบเก้าวันงานเนี่ย ฮอดมื้อนี้เหลือบ่ถึงร้อยพี่น้องเบิดละ มื้อนี้ก็เบิดแหละ แต่ว่าซุ่มครีมซุ่มเซรั่มกันแดดเนี่ยโรงงานเขาผลิตทันอยู่พี่น้อง แต่ว่าสบู่นี่บ่ทัน แป๊บเดียวเบิดเนาะ สองสามพันก้อนมาบ่ถึงอาทิตย์เบิด สบู่ก็ล้างหน้าดีพี่น้องจ้า ล้างแล้วหน้าสะอาด แล้วก็บ่แห้งพร้อม คนแพ้ของแก๊สแก๊สไปเรื่องเตียง มื้อนี้ก็ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเมื่อวานก็ครึ้มเบิดมื้อแล้วก็ตก มื้อนี้ก็ย้านตกอีกอยู่ บ่มีแดดเลย ว่าสิซักผ้าว่าซั่นว่าสิซักผ้าห่มผ้าปูที่นอนก็ย้านมันบ่แห้งพี่น้อง อืมมันคือต่อ มันคือต่อ อืม แซ่บ อากาศครึมๆแมงมันก็หลายหลาย
เขา
จ้ะ
มีแค่สี่สิบห้าก้อน บอกน้องไปห้าสิบแล้ว
แจ้งอยู่ไหมนะในไลน์ เช็คยอดสบู่พี่น้อง เหลือไปถึงร้อยแล้ว โอ้ยกรอบแซ่บเนาะ กล่องเดี๋ยวมันมั่วบ่ คือว่าเสร็จกล่องอยู่มั้งซะ คือว่ามันเป็นน้ำฝ่ามันฝนบ่มันคือ อืมมาค่อยรอ มาสตอพี่น้อง อืม อืม อิ่ม <laughs> แซ่บ แมงวันก็หลายหลาย มื้อนี้คือซ้ำมาหลายแท้บ่พี่น้องมันครึ้มแดดครึ้มฝนจั่งใดบ่ แดดบ่ค่อยมีแมงวันก็หลายบัดทีนี้ ทุกมื้อก็บ่หลายปานนี้ดอกเทิงเทืองก็หลาย ตามกินปลาแดกมาพี่น้องจ๋ามันหอม <laughs> อ๋อสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินตำบักถั่วพี่น้องคิดอยากแน่นี่ว่าสิตำบักหุ่งก็โอ้ย บ่อยากนะนะก็เลยมีซี่โครงกินคิดอยากกินก็ตำบักถั่วนี่ล่ะคือสิแซ่บสนอก สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า